สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ประตูปิดลง และยานอวกาศขนาดเล็ก ซึ่งมีขนาดเพียง1 ใน 3 ของยานอวกาศพลเรือนลำนี้ ก็เริ่มเข้าสู่โปรแกรมตรวจสอบตัวเอง และเตรียมพร้อมที่จะบินขึ้น ข้าได้บอกเนื้อหาทั่วไปของการสอบไปแล้วทีนี้ ขอเน้นย้ำอีก 2-3 ประเด็นก่อนอื่น นี่คือโลกแห่งความจริง ไม่ใช่โลกเสมือนจริง ข้าคิดว่าบางคนคงเดาได้ว่าการสอบรอบสุดท้ายในการเข้าโรงเรียนซือไรเคอร์ จริงๆแล้วที่นั่งทั้งหมดในยานอวกาศเป็นห้องจำลอง ดังนั้นดูเหมือนพวกเจ้าจะได้รับบาดเจ็บในครั้งนั้น แต่ก็ไม่ใช่ผู้เสียชีวิตจริงๆ เพราะการสอบได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ในห้องโดยสารจำลอง แต่นี่เวลาต่างกัน สิ่งที่เจ้ากำลังเผชิญคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอน เพราะเจ้าเป็นสมาชิกของโรงเรียนซือไรเคอร์อยู่แล้ว หากมีอะไรผิดพลาดทางโรงเรียนจะต้องรับผิดชอบต่อเจ้า ขณะเดียวกันสิ่งที่ข้าสามารถบอกเจ้าในตอนนี้คือ ในอนาคตโรงเรียนซือไรเคอร์จะมีข้อสอบขนาดใหญ่ทั้งหมดเป็นสถานที่จริง หลังจากจบชั้นปีที่ 4 เจ้าจะต้องเผชิญกับวิกฤตชีวิตและความตายอย่างแท้จริง เพราะด้วยวิธีนี้เท่านั้นเจ้าจึงมีโอกาสที่จะพัฒนาอย่างแท้จริง เพียงแค่การดื่มด่ำในห้องโดยสารจำลองเป็นเพียงความคิดของเกมเท่านั้น ประสบการณ์ของเลือดและไฟจริงๆเท่านั้นที่จะทำให้เจ้าพัฒนาได้อย่างแท้จริง แน่นอนเจ้าจะคิดว่ามันโหดร้ายก็ได้ แต่เมื่อเจ้าได้รับมันแล้วเจ้าต้องให้อะไรบางอย่าง สิ่งที่เจ้าได้รับคือ ทรัพยากรในการฝึกฝนของโรงเรียนซือไดเคอร์ และทรัพยากรเหล่านี้มีค่าอย่างยิ่งต่อสหพันธ์ ไม่มีใครสามารถให้เจ้าได้ทั้งหมดฟรี ดังนั้น หากเจ้าคิดว่าการประเมินของโรงเรียนอนาคตยากและอันตรายเกินไป เจ้าสามารถเลือกที่จะถอนตัวได้ตลอดเวลา คำพูดของเสี่ยวฉียืนยันการคาดเดาดั้งเดิมของหลานเซียนโยว่าการทดสอบก่อนหน้านี้อยู่ในโลกจำลอง แต่เมื่อเขายอมรับก็หมายความว่าการสอบปลายภาคนี้ควรจะเป็นเรื่องจริง สำหรับการสอบในโลกแห่งความเป็นจริงจู่ๆหลานเซียนโยก็รู้สึกถึงความคาดหวังพิเศษในใจ ถอนตัวงั้นเหรอ หลังจากมาที่โรงเรียนซือไดเคอร์เท่านั้น เขาจึงรู้ว่าการพัฒนาที่แท้จริงคืออะไร ในเวลาเพียงหนึ่งภาคเรียน เขาได้เปลี่ยนแปลงไปและพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นมากกว่า10ระดับตอนนี้ เขาเข้าใจดีแล้วว่าทำไมอาจารย์จีถึงหมกมุ่นอยู่กับโรงเรียนซือไหลเคอร์มาก และทำไมอาจารย์หยินถึงเจ็บปวดมากที่ถูกไล่ออกจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ โรงเรียนซือไหลเคอร์เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของวิญญาจารย์อย่างแท้จริง ดังนั้นไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องอยู่ต่อหากเขาต้องการที่จะแข็งแกร่งอย่างน้อย เขาก็ต้องสามารถปกป้องคนที่เขารักได้ เขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกไร้พลัง ที่เขารู้สึกเมื่อเขาและแม่ไม่สามารถต้านทานกลุ่มโจรสลัดแห่งดวงดาวเคราะห์แห่งบาปดวงนั้นได้ เด็กน้อยคนนั้นมีการกระตุ้นและความทรงจำที่แข็งแกร่ง นั่นคือทั้งหมดที่ข้าต้องพูด เจ้าสามารถคิดเกี่ยวกับมันระหว่างทาง เจ้ายังสามารถเลือกที่จะออกเมื่อเจ้าไปถึงจุดหมายปลายทาง เสี่ยวฉีเหลือบมองใบหน้าของนักเรียนก่อนจะนั่งลงบนที่นั่งของเขา เขารู้ดีแน่นอนว่าไม่มีใครยอมถอย การเข้าเรียนที่โรงเรียนซือไหลเคอร์เป็นเหมือนกองทหารนับพันที่เดินข้ามสะพานไม้แผ่นเดียว มันยากแค่ไหน ใครบ้างที่สามารถสอบผ่านได้ถ้าไม่ใช่คนที่มุ่งมั่น คำเตือนของเขาคือทำให้พวกเขาระมัดระวังมากขึ้นและไม่เสี่ยง จะไม่มีใครเลิก ไม่มีใครที่จะท้อถอย และออกจากโรงเรียนซือไรเคอร์แน่นอน ยานอวกาศสั่นเล็กน้อยและเริ่มออกจากพื้น และค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นไปในอากาศ หลานเซียนหยูหลับตาได้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด รอบตัวเขาอย่างเงียบๆ ด้วยการพัฒนาพลังจิตของเขาสิ่งนี้ จึงกลายเป็นนิสัยของเขา ระวังทุกสิ่งรอบตัวเราอย่างระมัดระวัง เช่นเดียวกับการตีเหล็ก เราควรรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของโลหะอย่างระมัดระวัง เราควรรู้บางสิ่งบางอย่างได้อย่างรวดเร็ว และการรับรู้แบบนี้มักจะทำให้เรามีความรู้สึกที่แตกต่างกันมากมาย ยานอวกาศบินขึ้น และแน่นอนว่าไม่มีอาการวิงเวียนศีรษะจากการบินในยานอวกาศในระหว่างการตรวจสอบแบบครอบคลุมอีกต่อไป หลังจากบุกเข้าไปในอวกาศ ลมหายใจอันแข็งแกร่งแห่งชีวิตก็ค่อยๆจางหายไป ไม่มีความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านอีกต่อไป สิ่งนี้ทำให้หลานเซียนหยูรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย สิ่งนี้ยังทำให้เขาเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่า การฝึกฝนบนโลกของดาวแม่นั้นวิเศษเพียงใด แม้ว่ายานอวกาศจะมีขนาดเล็กแต่ก็ดูเร็วมาก ใช้เวลาไม่นานนักก็เริ่มเดินทางด้วยความเร็วแสงข้ามดวงดาว ทุกคนเริ่มหลับไปเพื่อปรับตัวให้เข้ากับการกระโดดระหว่างดวงดาวของยานอวกาศ ข้าไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน ก่อนที่หลานเซียนโหยจะตื่นจากการหลับไหล เขาแปลกใจเล็กน้อยที่พบว่าคนอื่นๆดูเหมือนยังคงหลับอยู่รวมถึงเสี่ยวฉี และเขาเป็นคนเดียวที่ตื่นอยู่ มีความอบอุ่นเล็กน้อยบนหน้าอกมาจากเกศเทพเจ้ามังกรที่กลายเป็นเกศสีสันสดใส หลับตาได้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงรอบตัวเขาอย่างเงียบๆทันใดนั้นหลานเซียนโหยก็มองเห็นจุดแสงสีเงินบางๆและหนาแน่นมากมาย สิ่งนี้คือ ฉากที่คุ้นเคยนี้ทำให้หัวใจของเขาเต้นรัวทันที มันเป็นธาตุอย่างแน่นอนแต่ทว่าในพื้นที่อันกว้างใหญ่และในสภาพแวดล้อมสูญญากาศเช่นนี้ ธาตุใดจะถูกสร้างขึ้น ธาตุอวกาศใช่ไหม ไม่ว่าจะเรียนที่โรงเรียนซือไรเคอร์หรือว่าที่โรงเรียนเทียนหลัวหลานเซียนหยูก็เข้าใจดีว่าเวลาและอวกาศเป็นคุณลักษณะที่ลึกลับที่สุดสองประการ ในบรรดาคุณลักษณะของธาตุต่างๆ ธาตุพื้นฐานที่สุดคือน้ำ ไฟ ดิน ลม แสงสว่างและความมืด ในธาตุที่ลึกลับที่สุดคืออวกาศและเวลา นอกจากยังมีชีวิตและความพินาศซึ่งเป็นต้นกำเนิดของจักรวาลและควบคุมได้ยากที่สุด บนดาวเคราะห์ดวงแม่ รัศมีที่เข้มข้นที่สุดคือรัศมีแห่งคุณลักษณะของชีวิต และประโยชน์ที่นำมาสู่การฝึกฝนวิญญาจารย์นั้นชัดเจน ในเวลานี้ขณะที่บินอยู่ในอากาศ เขารู้สึกถึงการมีอยู่ของคุณลักษณะอวกาศจริงๆ องค์ประกอบอวกาศที่ใช้งานอยู่เหล่านี้ ดูเหมือนจะเป็นมิตรกับเขามาก และพวกมันยังคงอยู่รอบๆร่างกายของเขาโดยธรรมชาติ ข้าเหลือบมองที่ช่องหน้าต่างก็พบว่ามีไฟแปลกๆมากมายกระพริบอยู่ข้างนอก นั่นคืออะไร การกระโดดจากรูหนอนงั้นเหรอ ร่างกายของเขายึดติดกับเบาะอย่างแน่นหนา และเขาไม่สามารถขยับได้แต่ทว่าธาตุอวกาศสีเงินเหล่านี้ทำให้หลานเซียนหยูมีความรู้สึกพิเศษในใจของเขาจริงๆ เขาระดมพลังจิตโดยไม่รู้ตัว เพื่อนำทางธาตุอวกาศเหล่านี้ และพยายามสื่อสารกับสิ่งเหล่านั้น น่าแปลกที่เมื่อพลังจิตของเขาสัมผัสกับธาตุอวกาศเหล่านั้น เกศเทพเจ้ามังกรบนหน้าอกของเขาก็ร้อนขึ้นทันที ราวกับว่ามีแรงดูด และธาตุอวกาศโดยรอบก็กระโดดเข้าหาเขา และเทลงในตัวเขา นั่นคือเกศของเทพเจ้ามังกร ทันใดนั้นกระแสวังวนในหน้าอกของหลานเซียนโหยก็เร่งความเร็วและหมุน และสิ่งที่น่าแปลกยิ่งกว่านั้นคือ มันถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีเงินจางๆ นั่นไม่ใช่แสงสีเงินดั้งเดิมในสายเลือด เมื่อเทียบกับสีเงินดั้งเดิมในสายเลือดของเขา ชั้นของสีเงินนี้เบามาก แต่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่มีชีวิตชีวา การฉีดมันเข้าไปในสายเลือดหลานเซียนหยูรู้สึกได้ทันทีว่าพลังของสายเลือดของเขาได้รับการเติมเต็มและเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ เขาเข้าใจทันทีว่าการดูดธาตุอวกาศเหล่านี้สามารถเติมเต็มพลังของสายเลือดของเขาได้เหมือนกับการดูดซับลมหายใจแห่งชีวิต ธาตุอวกาศที่มักจะปรากฏขึ้นเมื่อเดินทางผ่านอวกาศเขาไม่เคยเห็นมากมายขนาดนี้มาก่อน ธาตุอวกาศที่นี่ดีจริงๆใช่ไหม ถ้าเช่นนั้นธาตุน้ำไฟและลมที่ข้าเชี่ยวชาญสามารถเสริมพลังสายเลือดของข้าได้หรือไม่ แต่ทำไมข้าไม่เคยรู้สึกอะไรมาก่อน เป็นไปได้ไหมว่าหลานซินหยูค่อยๆตระหนักได้ว่าสาเหตุที่ธาตุทั้งสามได้แก่น้ำไฟและลมไม่สามารถเติมเต็มสายเลือดของเขาได้อาจเป็นเพราะธาตุไม่แข็งแกร่งพอเพราะในชีวิตประจำวันจะมีสามธาตุที่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร เมื่อพูดถึงโรงเรียนซือไดเคอร์ สาเหตุที่ธาตุแห่งชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ก็เนื่องมาจากการมีอยู่ของต้นไม้นิรันดร์ ในยานอวกาศลำนี้ความสมบูรณ์ของธาตุอวกาศเกิดจากการเดินทางในอวกาศกล่าวอีกนัยหนึ่งตราบใดที่ยังมีสถานที่ที่มีธาตุที่แข็งแกร่งมันก็เสริมตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความรู้สึกของการฝึกซ้อมในยานอวกาศลำนี้ใกล้เคียงกับการฝึกซ้อมในทะเลสาบเทพสมุทรเล็กน้อยแม้ว่าจะยังไม่อุดมสมบูรณ์เท่ากับธาตุแห่งชีวิตในทะเลสาบเทพสมุทรแต่ก็ยังดีกว่าการปฏิบัติประจำวันของเขามาก ปรากฏว่านี่คือวิธีการฝึกฝนที่ข้าต้องการ ในขณะที่หลานเซียนหยูกำลังคิดยานอวกาศก็สั่นอย่างรุนแรงและจำนวนของธาตุอวกาศโดยรอบก็ลดลงอย่างรวดเร็ว การกระโดดของอวกาศจบลงแล้ว ยานอวกาศได้แตกออกจากรูหนอนแล้วแสงสลัวสลัวภายนอกหายไป ถูกแทนที่ด้วยท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวอันกว้างใหญ่ในจักรวาล หลานเซียนหยูหายใจเข้าลึกๆรู้สึกถึงกระแสวังวนสายเลือดที่เติมเต็มของเขา และการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยของรัศมีหลากสีที่แกนกลางของกระแสวังวนและหัวใจของเขาก็มุ่งมั่นมากขึ้น เขาค่อยๆเข้าใจความสามารถของเขาและตั้งตารออนาคตของเขา นักเรียนตื่นขึ้นมาทีละคนและถอดเข็มขัดนิรภัยออก ให้ทุกคนยืดตัวและขยับร่างกายโดยไม่รู้ตัว เรากำลังมาถึงที่หมายเราจะลงสู่พื้นภายใน1 ชั่วโมง นักเรียนโปรดเตรียมตัวเจ้าจะเริ่มการสอบปลายภาคทันทีหลังจากที่ยานอวกาศลงจอดโปรดตรวจสอบสถานะของเจ้าเร็วๆที่สุดเสียงแจ้งเป็นเสียงอิเล็กทรอนิกส์ไม่ใช่เสียงของเสี่ยวฉี เจ้าฟื้นตัวในสุญญากาศได้อย่างไร การนำทางในอวกาศยังคงส่งผลเสียต่อร่างกายมนุษย์เป็นอย่างมาก แต่ในสุญญากาศจะขาดพลังงาน และผลของการทำสมาธิก็ธรรมดามาก สามารถควบคุมตัวเองได้เท่านั้น แต่ทว่า การบ่นก็คือการบ่นนักเรียนเกือบทั้งหมด รีบเข้าสมาธิและฟื้นตัวให้มากที่สุด โดยค่อยๆฟื้นตัวทีละน้อย มีเพียงหลานเซียนอยู่เท่านั้น สภาพปัจจุบันของเขาคงจะไม่ดีขึ้นไปกว่านี้แล้ว เพราะเขาไม่จำเป็นต้องฟื้นฟูตัวเองเลย ในไม่ช้าเมื่อผ่านช่องหน้าต่างเขาก็มองเห็นจุดหมายปลายทางของพวกเขา ในครั้งนี้ มันเป็นดาวเคราะห์สีขาวเงิน มองผ่านช่องหน้าต่างเห็นได้ชัดว่า ไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่เหมาะสมสำหรับการอยู่รอด บนพื้นผิวของดาวเคราะห์ไซโคลนที่มีสีต่างกันหมุนอยู่เล็กน้อย เราสามารถมองเห็นได้จากอากาศ เราจึงจินตนาการได้ว่าพายุไซโคลนเหล่านี้มีขนาดใหญ่เพียงใดบนโลกนั้น มีธรณีสันฐานรูปวงแหวนอยู่มากมายบนโลกนี้ และเขาไม่รู้ว่ามันมีไว้เพื่ออะไร ยานอวกาศพาพวกเขาไปอีกด้านหนึ่ง และเริ่มเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ การสั่นสะเทือนที่รุนแรงปลุกนักเรียนที่กำลังทำสมาธิทุกคน แตกต่างจากความเสถียรเมื่อออกจากดาวแม่ ยานอวกาศในเวลานี้สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเป็นพิเศษและมันยังรู้สึกราวกับว่ามันกำลังจะแตกสลายด้วยซ้ำหลานเซียนโหยซึ่งเคยเห็นสถานการณ์ภายนอกมาก่อนเข้าใจว่าสิ่งนี้เกิดจากกระแสอากาศต่างๆบนผิวโลก ดูเหมือนว่าสภาพแวดล้อมของโลกนี้จะรุนแรงมาก เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้น และเสียงอิเล็กทรอนิกส์ก็ดังขึ้นด้วย ทุกคนเตรียมตัวรับแรงกระแทก คาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย อย่ากังวลกับการกระแทก พวกเรากำลังจะลงสู่พื้นแล้ว ทิวทัศน์นอกหน้าต่างพร่ามัว นักเรียนทุกคนตื่นขึ้นด้วยความประหลาดใจ ในที่สุดหลังจากการกระแทกอย่างรุนแรง ยานอวกาศก็ค่อยๆร่อนลงสู่โลกโลหะ มันเป็นฐานโลหะขนาดใหญ่ โดยมีรูเปิดอยู่ด้านบน ช่วยให้ยานอวกาศตกลงมาได้ การสั่นสะเทือนทั้งหมดไม่ได้สงบลงจนกระทั่งบัดนี้ ในเวลานี้เองที่จิตใจของนักเรียนมีความมั่นคงในที่สุด การกระแทกที่รุนแรงครั้งก่อนทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าในฐานะนักเรียนของโรงเรียนซือไดเคอร์ พวกเขาก็มีความเข้มแข็งอยู่แล้ว แต่ทว่ามันยังห่างไกลจากอวกาศในอวกาศอย่างน้อยที่สุด เราจะต้องมีหุ่นจักรกลหรือชุดเกราะต่อสู้อันทรงพลัง เพื่อความอยู่รอดในช่วงเวลาสั้นๆ แน่นอนว่าพวกเขายังไม่มีชุดเกราะต่อสู้สำหรับหุ่นจักรกลสิ่งที่พวกเขาศึกษาส่วนใหญ่ในภาคการศึกษานี้ คือความรู้เกี่ยวกับทฤษฎี เกี่ยวกับหุ่นจักรกลและการควบคุมขั้นพื้นฐานที่สุดบางส่วน ยังไม่ได้เรียนรู้การควบคุมเต็มรูปแบบเลย นอกเหนือจากการศึกษาอื่นๆแล้ว เหตุผลสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ เนื่องจากพวกเขายังเด็กและยังไม่โต พวกเขาจึงรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย ในห้องโดยสารของหุ่นจักรกลในเรื่องนี้ แม้แต่ห้องโดยสารจำลองก็ไม่สามารถปรับเปลี่ยนตามขนาดได้ เนื่องจากควรปล่อยให้ปรับเข้ากับด้านในของหุ่นจักรกลจริงจะดีกว่า ในความเป็นจริงมีเพียงหุ่นจักรกลระดับเทพเท่านั้น ที่สามารถปรับหุ่นจักรกลตามรูปร่างของวิญญาจารย์หุ่นจักรกลได้ หุ่นจักรกลระดับเทพแต่ละตัวมีชื่อเป็นของตัวเอง มีเพียงวิญญาจารย์ด้านหุ่นจักรกลชั้นยอด และวิญญาจารย์ผู้ทรงพลังเท่านั้นที่สามารถเป็นเจ้าของและควบคุมมันได้ มันเป็นไม้เด็ดหนึ่งในกองยานอวกาศ นักเรียนเหล่านี้ยังห่างไกลจากระดับนั้น เพราะพวกเขาไม่มีความสามารถในการเอาชีวิตรอดในอวกาศ พวกเขาจึงยังกลัวอวกาศอยู่ ไปกันเถอะเสี่ยวฉี พาทุกคนลงจากยานอวกาศ ทหารสหพันธรัฐกลุ่มเล็กๆกำลังรออยู่ข้างนอกแล้ว ผู้นำเป็นนายทหารยศพันเอก เครื่องแบบเงินมาตรฐานของรัฐบาลทำให้เขาดูตรงเป็นพิเศษ เขาดูเหมือนจะอยู่ในวัย 30 และทำความเคารพเสี่ยวฉีแบบทหาร และเสี่ยวฉีก็ตอบคำทักทายกลับไป สวัสดีครับอาจารย์เสี่ยวฉี ยินดีต้อนรับสู่ดาวทรัพยากรหมายเลข 4 ทุกอย่างพร้อมแล้ว กรุณามากับข้าด้วย หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็แสดงท่าทางให้มากับเขาและไม่ได้สื่อสารกับเสี่ยวฉีอีกต่อไป หลานเซียนหยูมองไปที่ทหารของสหพันธรัฐด้วยความอยากรู้อยากเห็น ทหารสหพันธรัฐเหล่านี้ล้วนสวมเครื่องแบบทหารสีเงิน และมีลวดลายแวววาว พวกเขาไม่ใช่ของประดับตกแต่ง แต่เป็นแนวทางเรียบง่ายของชุดเครื่องมือวิญญาณ หลานเซียนหยูได้เรียนรู้ว่านี่เป็นเครื่องแบบระดับสูงสำหรับทหารสหพันธรัฐในภารกิจระหว่างดวงดาวเท่านั้น โดยมีหน้าที่ในการเติมพลังงานของตนเอง และยังสามารถทนต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรงต่างๆ เมื่อใช้ร่วมกับหน้ากากธรรมดา มันยังสามารถช่วยเหลือทหารสหพันธรัฐในการปฏิบัติภารกิจระยะสั้นในอวกาศได้ มันเป็นผลิตภัณฑ์ทางเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด ว่ากันว่าได้รับการพัฒนาโดยสำนักถังและปัจจุบันมีการใช้งานในวงกว้าง เขาได้เรียนรู้สิ่งนี้เพราะเครื่องแบบก็ถูกใช้โดยทหารแห่งดวงดาวทั่วไปเช่นกัน ไม่นานพวกเขาก็ถูกพาไปที่ห้องใหญ่แห่งหนึ่ง มันเหมือนกับโกดังมากกว่าห้อง และมีบางสิ่งเตรียมไว้อยู่ข้างใน เป็นกระเป๋าเป้โลหะที่ดูไม่ใหญ่ ใหญ่กว่ากระเป๋านักเรียนทั่วไปเล็กน้อยนอกจากนี้ ยังมีชุดเครื่องแบบแบบเดียวกับที่ทหารสหพันธรัฐสวมใส่นอกจากนี้ ยังมีหมวกติดอยู่ด้านบนของชุดแต่ละชุดด้วย อาจารย์เสี่ยวฉี ผู้พันให้คำแนะนำแก่อาจารย์เสี่ยวฉี เสี่ยวฉีพยักหน้าให้เขาและพูดว่า มาเริ่มกันเลย ตกลง ผู้พันจ้องไปที่นักเรียนปีที่หนึ่งที่นำโดยหลานเซียนโหย และเขาพูดอย่างเคร่งขรึมว่าก่อนอื่น ยินดีต้อนรับสู่ดาวทรัพยากรหมายเลข 4 ตามชื่อเลย มันเป็นดาวทรัพยากร เป็นดาวเคราะห์ที่สามารถจัดหาทรัพยากรได้ เรามีทรัพยากรดาวเคราะห์ชนิดนี้ไม่เหมาะสำหรับการอยู่รอด แต่มีทรัพยากรมากมายที่สามารถช่วยในการพัฒนาอย่างรวดเร็วของสหพันธรัฐได้ เราจะสำเร็จภารกิจที่นี่ และภารกิจนี้เรียกว่าการสำรวจดาวทรัพยากรหมายเลข 4 ได้รับการพัฒนาโดยเราเมื่อนานมาแล้ว คุณสมบัติที่ใหญ่ที่สุดของโลกนี้ คือมันอุดมไปด้วยโลหะหายากหลายชนิด โลหะหายากต่างๆ ปรากฏในพื้นที่ต่างๆของโลกนี้ ภารกิจของเจ้าคือ ไปที่สิ่งเหล่านี้ พื้นที่ให้สำรวจเพื่อพิสูจน์ว่าเจ้าสามารถมาถึงสถานที่เหล่านี้แล้วจริงๆ เจ้าจะต้องได้รับประโยชน์จากโลหะหายากที่ผลิตในพื้นที่นี้ อย่างน้อยต้องนำมันมา 1 กิโลกรัมจากพื้นที่ต่างๆ แล้วนำกลับมาที่นี่ หากเจ้าสามารถนำโลหะหายากกลับมาได้อีก คะแนนสอบของเจ้าจะเพิ่มขึ้น ข้ากำลังพูดถึง ถ้ามันมีน้ำหนักมาก เจ้าก็จะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้น และถ้ามันมีความหลากหลายมากขึ้น ความหลากหลายที่เพิ่มขึ้นนี้ จะช่วยพัฒนาคะแนนของเจ้าได้อย่างมากอย่างแน่นอน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ